More than 30,000 reviews.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็มาอยู่ที่ลินคลินิกนะคะมาทำสวยแล้วนะคะขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะกลัวจะพูดแล้วไม่ได้ยินเนาะ ค่ะวันนี้นะคะมี่ก็อยู่ที่ลินคลินิกนะคะ ก็มาทำสวยมาเติมเต็มหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาผิวหน้าหรือมีปัญหาร่องลึกหรือว่าฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลินคลินิกนะคะเป็นคลินิกของเรานะคะบรรยากาศโอเคมาก มีเพลงแบบว่าสไตล์แบบ <laughs> ฟังแบบผ่อนคลายนะคะ โอเคเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ อยากสอบถามอะไรก็ถามได้ที่นี่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะเอาไปดูห้องเชือดของเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวแนะนำนางเอกของเรากันเลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะคือห้องเชือดของเรานะคะ เขียงของเรา <laughs> นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ อยากจะบอกว่าคุณหมอมือเบามากวันนี้นะคะนี่ก็จะมานี่เติมฟิลเลอร์ปากนะคะให้ความดูอวบอิ่มสายฝอนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่นะคะ เนลมิดนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าแนะนำนะคะ ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็ถ้ามาทางเอมี่เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะที่เป็นคลินิกค่ะ
น้องเอมมี่นะคะ ได้เข้ามาฉีดฟิลเลอร์ก่อนหน้านี้บริเวณหน้าผาก ขมับแก้มและคาง วันนี้น้องมาเติมเต็มบริเวณใต้ตาและริมฝีปากไปด้วยค่ะ ซื้อฟิลเลอร์ รับฟรีโบท็อกซ์
รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ลินคลินิกมี followers มากกว่า 300,000 คนและมากกว่า 30,000 รีวิวค่ะ น้องเอมมี่ influencer in Thailand. Previously, she had injected fillers on her forehead, cheeks, and chin. Today, she's back injecting fillers under her eyes and also lips.